โอ้ทำอะไรครับแม่บี
หรือถอนต้นไม้ออกครับ
คุณถอนต้นไม้ทำไมครับเนี่ย
จะเทปูนแล้วก็ เอากรงแมวมาไว้ตรงนี้ครับ
โอ้กรงแมวอะไรเรียกซะเสียเลยเรียกบ้านแมว
บ้านแมว
อ๋อปกติเป็นต้นไม้นี่ก็คือถอนต้นไม้ออกมา
นี่เราจะเทปูนครับ
เพื่อเทปูนยื่นออกมาจากกำแพงแล้วก็เข็นบ้านแมวมาใช่ไหม
ใช่ บ้านแมวจะมาอยู่ตรงนี้แทน
อ๋อบ้านแมวจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นะครับ
เดี๋ยวครับต้อง เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างมุมกว้างนี่
เพื่อที่เราจะขยายโรงจอดรถไปใช้งานในนั้นด้วย
เอาบ้านแมวออกมาแล้วลงแล้วตรงนั้นก็ ไว้
จอดมอเตอร์ไซค์จอดรถไฟฟ้า
สกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้จักรยานแล้วจะเหลือพื้นที่เยอะใช่ไหม
ได้แล้ว
นี่ตอนนี้ก็ขุดต้นไม้ย้ายที่ปลูก เฮ้ยนี่วัชพืชปะเนี่ย
มีตัวอยู่ครับมีตัว
ตัวอะไรครับเนี่ยคือวัชพืชกินต้นไม้ปะเนี่ย
อาจจะใช่
ฮะ
ชอบแอบซุ่ม
เฮ้ย อะไรของเขาครับ เขามุดเข้าไปทำไมครับทุกคน
เขาแอบไงเมื่อกี้เขาคอยซุ่มโจมตีใครผ่านมา
<laughs> เขาเล่นอะไรเขาเล่นเขี่ยดินเขี่ยดิน เอามุดออกมุดออก
กลัวลิ
เอาละเอาละเอาละนี่ตัวอิจฉาตัวอิจฉา
กลัวลิเขา
ตัวอิจฉา
ปรับครับคือปรับ
ตัวอิจฉา นี่พ่อคุณนะเอาแล้วเอาแล้วครับเขาตั้งป้อมเขาจะตีกันแล้ว
เดี๋ยวตีป้อม
เอาหางกระดิกแล้วหางกระดิกแล้ว อ๋อหนีครับหนีไม่อยากทะเลาะครับแต่ตัวโซจูนี่ต้องตั้งหลักนะครับตั้งหลักพร้อมปะทะใช่ไหมจู นี่ต้องเอาไปทางซุ้มเลยนะเพราะมัน
ใช่เพราะเรือที่ซุ้มไปแล้ว
พันกินไปแล้วเนี่ย พันกินซุ้มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยกำลังขุด
เพราะเทปูนยื่นออกมาถึงแค่แนวตรงนี้ อ๋อ
เดี๋ยวใช้แรงงานเด็กเดี๋ยวเอารถเข็นมาให้เข็นอิฐไป
อุ้ยเสียงอะไรครับ เสียงอะไรครับเนี่ย รถเข็นรถเข็น
เอามาใส่อิฐครับ เดี๋ยวนาวาเอาอิฐเรียงไว้บนเนี้ย ไปเข็นไปทีหลัง
อิฐเอาไปกองเรียงไว้ก้อนเพื่อใช้งาน
เดี๋ยวบีไปไว้ตรงผักนู้น ไปทำแปลงผักได้
แล้วกดกันแล้ว
เปล่า
ช่วยงานได้แล้วครับช่วยงานได้อีกคนหายไปไหนครับอีกคนหนึ่ง
เล่นเกมอยู่ครับ
คนเล่นเกม ยังไม่ออกมาไม่รู้ว่าเราทำอะไรกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวก็ออกมาถ้าเห็นนาวาออกมานานเดี๋ยวก็ออกมาดูว่าทำอะไรอยู่
เรียงไป
เฮ้ยแล้วจะเข็นไปเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวไปเขียนเอง
เฮ้ยหมายถึงบีอะจะเข็นได้อะถ้ามันหนักมากอะ
เรียงไม่ต้องไป ไม่เคยเห็น
เหรอ
เรียงไปเรียงไป
เลี้ยงสวยๆ
นี่แมวชอบต้นนี้เนี่ยเห็นชอบดม
วิ วี ดูดิ หญ้าขึ้นมา
เป็นคดๆเลย ลองมือนะ
ตัวอะไรครับเนี่ย อุ้ยส่องก่อนตัวอะไรครับทุกคน
เสือว่าว
หุย
เสือ
ตัวอะไรครับ
เสือล่างไหม
มันชอบ
อ้าว นี่กะปินี่เอง
โอ้โหหนักมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเลยแม่เขียนเอง
กะปิ ปิเขาชอบมานอนในพุ่มไม้ หรือครับหรือโอ้ยระวังหล่นใส่หัว
อันนี้อยู่ในช่วงการรื้อ
เหมือนมาสร้างบ้านมากกว่า
นี่เรากำลังเล่นเกม Minecraft กันอยู่ Minecraft Minecraft
แม่คะมันไม่หนักขนาดนี้นะ
Minecraft Minecraft
ไหมครับตบ
แม่คะเขาใช้ย่ามาตก
อย่าถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะ วันนี้ step แรกก็คือ
หรือแปรงก่อนครับ
รื้อแปลงก่อนแล้วก็ย้ายต้นไม้พอเทปูนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องช่วยกันเข็นบ้านเนี่ยออกมาเพราะว่าบ้านเนี่ยมีล้อก็เข็นออกมาแล้วก็เอามาชิดกำแพง
ยังมองด้วย
นี่คลิปนี้นี่ ถ่ายเก็บไปดูอ้าวเกือบชน
กะปิวิ่งชน
นี่ วิ มีคนให้กำลังใจเราด้วยครับทุกคน อันนี้คือน่าจะพวกนี้น่าจะเป็นแมวดื้อนะครับเลยไม่ได้ออกมา แมวดื้อชอบหนีออกจากบ้านใช่ไหม แมวดื้อ
เรียกมาจับไม่ค่อยยอมให้จับไง
เอาละครับตอนนี้ ทีมที่สองเริ่มเข้าแล้วครับทีมสำรวจ สำรวจครับอันนี้ทีมสำรวจก่อนครับอันนี้จะเป็นวิศวกรนะครับ เขาจะมาดูโครงสร้างก่อนครับว่าพื้นเนี่ยแข็งแรงไหมจะต้องเทพื้นหนากี่เซนอันนี้วิศวกรเขาทำงานแล้วเขาตรวจสอบ
ว่ามีกระดูกไดโนเสาร์ไหม
survey ตรวจให้ดีนะวิศวกร เป็นไงครับเดี๋ยวถามวิศวกรก่อน วิศวกรครับเป็นไงครับพื้นตรงนี้แน่นไหมต้องเทปูนหนาเท่าไหร่ครับวิศวกร ตอบผู้ชมกันครับวิศวกรตรงนี้ต้องเทพื้นปูนหนาเท่าไหร่ครับวิศวกร อ๋อเขาบอกว่าสำรวจยังไม่เสร็จเราต้องสำรวจไปเรื่อยๆ คนนี้ ช่างคนนี้คอยดูวัสดุว่ามันยังแข็งแรงเอาไปใช้ต่อได้ไหม อ๋อเขาทำงานกันเป็นทีมนะครับ มีหลายคนครับ survey ตอนนี้แม่บีเขาก็จะทำการ ขุดต้นไม้ขึ้นมาครับ เป็นการออกกำลังกายในตัวนะครับลดน้ำหนัก
ขึ้นมา
โอ้เอาแล้วครับตอนนี้วิศวกร ขึ้นมาสำรวจแล้วครับเมื่อกี้ปล่อยให้ลูกน้องดูงานครับตัวนี้ลงมือเองครับ
อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เนี่ยเขาทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อเขาตรวจสอบใต้พื้น
อ๋อ
ตรวจสอบใต้พื้นตรวจสอบใต้พื้น
แล้วคนเนี้ยเขาทำอะไร
คนนี้แผนกทั่วไปครับ
อ๋อ
ใช้งานอะไรเขาก็ทำหมดอันนี้แผนกทั่วไป
โอ้มุดตามเหรอ
<laughs> มุดเข้าไปกันทำไม
เขาอาจจะเป็นซ่อมล้อกันได้ว่าล้อคุณภาพดีไหม
มุดออกมาแล้วมุดออกมาแล้ว ไหนเป็นไงบ้าง
น่าจะเอาออกยาก
โอ้ ลากฝอยเยอะจังอะ ตายบ่มรู้ ดูแม่บีขุดดิโห ลากมันยึดอยู่ใช่ป่ะ นั่นไงขึ้นมาแล้ว โอ้ลากขาดด้วย
โอ้แมวซิ่งแมวซิ่ง
ลากไม่สับอีกอ่ะ
โว้ <laughs> ไม่น่าจะรอดไปซับโดนลาก มัน จะรอดป่ะไม่รู้เดี๋ยวก็รู้โอ้เอาขอนมาทำอะไรครับเนี่ย
เอามาต่อครับ
โอ้ ตอกลงไปเลยเหรอ ย้ายที่ปลูก
ค้างต้นสัก
ทำอะไรครับคนนี้ทำอะไรครับ นอนฟ้าอะไรครับ
แยกถุง
สองคนนี้นอนฟ้าอะไรครับ นอนฟ้าอะไรครับ ทำจมูกขมุบขมิบขมุบขมิบ
ตบบล็อกเก็ตป้อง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 
<laughs> เอาชิปบอกก็อยู่เฉย
เปียไหมสงสัยไปหมดเลย นี่เนี่ยทำไมเป็นเจ้าของ อะไร ลงมา ใส่อะไรถุง
เอาไปถมให้มันสูงเหรอ นี่ครับวิธีการปลูกต้นไม้ของแม่บี เดี๋ยวก็รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด
นี่ต้นเล็กๆก็ถมมันไปด้วยดิ
ไปรดน้ำ โอ้สองถุงเหลือเฟือแล้วจะทำอะไรอีกครับเนี่ย
ตัดกิ่งออกครับ
ตัดกิ่งออกเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องตัดอยู่แล้วได้เก็บทิ้งทีเดียว
ตัดกี่กิ่ง
กิ่งนี้ด้วย
ต้องน่าจะ 3กิ่ง
เนี่ยเล็กๆแถวเนี้ยเอาออก
เวลาเข็นบ้านออกมาได้ไม่โดนฮะ
ใช่ครับ
ตัดออกเลย ถ้ากิ่งอื่นไม่ตัดเวลาย้ายบ้านมันรูดหักก็ช่างมัน ตัดไปก่อน3กิ่ง โอ้แม่บีเขาแรงเยอะจริงๆครับตอนเย็นๆครับ นอนหักแล้วความจริงเลื่อยไฟฟ้าเราก็มี
ไม่ได้แข็งมาก
นาวาทำอะไร ทำอะไร ไม่เสียบ ปลูกต้นไม้อะ มันไม่ขึ้นหรอกมันต้องตอนกิ่งก่อน
เอาเล่นไงเอาไปเล่น
โอ้จะทำอะไรอีกแล้วครับเนี่ย
เอาผ้าใบออกครับ
เอาผ้าใบออกยังไงครับติดตามตอนต่อไปเอาคุณจะปีนเลยเหรอเดี๋ยวเหยียบถังขยะแตก
ไม่ได้เหยียบแค่ประคองตัว
เอาละครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับถ้าเกิดว่าล่วงลงมานะครับภาพกีฬามัน คือกันแมวออกสรุป ใช้งานไม่ได้ครับแมวออกอยู่ดี อ๋อ ให้ดีให้ดีให้ดีนะ ระวังหัวโคกด้วย ดึงลงมาด้วยหนวดกุ้งอ่ะใหญ่มันคาไว้ เอาละครับเริ่มรุ่นแล้วครับ เดิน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 พิธีเปิด ม่านบังแดดออก เสียตังค์ซื้อมาก็ใช้งานไม่ได้
เอาไว้ไปบังแดดแทน
ใช่ใช่ใช่เก็บไว้บังแดด นี่ครับเรามีผู้ช่วยครับผู้ช่วยของเรา แล้วเข้าไปแล้วเข้าไป ตัดแป๊บเดียวตอนขึงนานนาน เขาชอบปีนป่ายครับเขาชอบปีนป่าย